ประวัติ เอโนโมโตะ อาสึสะ พนักงานร้านปัวโรคนสวยจากโคนัน เอโนโมโตะ อาสึสะนะคะ เป็นพนักงานประจำร้านปัวโรที่อยู่ชั้นหนึ่งของสำนักงานนักสืบโมริ ซึ่งเราจะได้เห็นเธอบ่อยๆเวลาเข้าร้านปัวโร และวันนี้นะคะเราจะมาล้วงลึกประวัติของสาวสวยคนนี้กันค่ะ เอโนโมโตะ อาสึสะนะคะ เพศหญิง อายุ 23 ปี อาชีพ พนักงานร้านปัวโร ญาติมีพี่ชายคนเดียวนะคะ ชื่อเอโนโมโตะ ซึงิฮิโตะ เอโนโมโตะ อาสึสะนะคะ ปรากฏตัวครั้งแรกในโคนันปี 4 ตอนที่ 162 ชื่อตอนว่าคดีชายชราลึกลับหายตัว เธอเป็นคนนิสัยดี อัธยาศัยดี และใจดี ซึ่งเธอเข้ามาทำงานที่ร้านปัวโรแห่งนี้มานาน และโมริโคโกโร่เอง ก็มักจะไปพักดื่มกาแฟอยู่บ่อยๆ และอาซึสะเอง ก็เคยให้โมริโคโกโร่ไขคดีที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือที่ถูกลืมเอาไว้ด้วย เอโนโมโตะ อาซึสะนะคะ เธอมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งชื่อเอโนโมโตะ ซึงิฮิโตะ อายุ 27 ปี และถึงไม่ค่อยจะได้เจอกันเท่าไหร่ แต่พี่ชายของเธอก็มักจะส่งของขวัญมาให้เธอเสมอ แต่มีครั้งหนึ่งนะคะที่พี่ชายของเธอเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรม จนตกเป็นผู้ต้องสงสัย เธอเองก็เชื่อว่าพี่ชายของเธอไม่ใช่ฆาตกร และพอเธอได้รับของขวัญเธอก็รู้ได้ในทันทีว่าไม่ใช่ของของพี่ชายเธอ เพราะปกติแล้วเขาจะส่งของขวัญมาให้แต่ไม่กล้าผูกโบ เธอจึงรีบออกไปตามหาพี่ชาย จนสุดท้ายนะคะ โคนันไขคดีได้ และให้หมวดซาโต้มาช่วยพี่ชายของเธอเอาไว้ได้ทัน โดยเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูตอนนี้ได้นะคะ ในโคนันปีที่ 12 ตอนที่ 577 ชื่อตอนว่าของฝากจากคนร้ายตัวจริงค่ะ หลังจากที่อามูโร่โทโอรุนะคะ เข้ามาทำงานที่ร้านปัวโรด้วย ทั้งอาซึสะและอามูโร่ก็กลายเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีและน่ารักและสนิทสนมกันด้วยดีค่ะ เอโนโมโตะ อาซึสะนะคะ เป็นตัวละครหนึ่งที่มีการเปลี่ยนลุคมาแล้วมากมาย ซึ่งการปรากฏตัวครั้งแรกของเธอนั้น เราจะได้เห็นลุคนั้นเพียงแค่ตอนเดียวเท่านั้น และการปรากฏตัวอีกครั้งนะคะ เราก็จะได้เห็นลุคใหม่ที่แตกต่างออกไปจากเดิม จนมาในที่สุดก็มาตกลงที่ลุคนี้ของเธอที่เป็นลุคที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันค่ะ